สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวชุดไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้านะครับ อันนี้เป็นของรถรุ่น Yamaha RXZ นะครับ แต่ว่าไฟท้ายนี้ใส่กับ VR TZR ได้เลยนะครับ เป็นงานเป็นงานของ ซี เอส ไอ Group นะครับ นี่ขั้วหลอดสายไฟครบชุด ซื้อไปเสียบใส่ได้เลยนะครับ RXZ แล้วก็ VR TZR ตัวเก่านะครับ เป็นท้ายเป็ดนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ชุดไฟทั้งลูกนะครับ ราคา หนึ่งร้อย กว่าบาทเองครับพี่ นี่อ่ะหนึ่งร้อย กว่าบาทได้ไปทั้งลูกเลยนะขั้วหลอดสายไฟครบชุดซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวหน้านะครับ เป็นของรถรุ่น RXZ นะครับ อันนี้ดวงละ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนี่แหละครับ นี่ครับขั้วหลอดสายไฟครบเป็นงานของ ซี เอส ไอ เหมือนกันนะครับ นี่ ซื้อไปเสียบใส่ได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวหน้านะครับ ข้างซ้ายเท่ากับข้างขวาใส่ด้วยกันได้นะครับ ซื้อไปข้างซ้ายกับข้างขวาใส่ด้วยกันได้นะครับ ซื้อข้างไหนไปก็ใส่กันได้เลยนะครับ นี่ฝากด้วยนะครับ พี่ๆทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะ ขอบคุณครับ